คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องสามีตีตราซึ่งในวันนี้มาถ่ายทำกันที่โรงพยาบาลแน่นอนว่าต้องเกิดจากการที่ตัวละครใดตัวละครหนึ่งในเรื่องต้องป่วยและคนคนนั้นก็คือ พลอยเชอร์มาน
กระจายแล้ว
คอเคล็ดอยู่
ใช่ไปในห้องไหนนะครับ
คอเจ็บหลังด้วย
โธ่แม่คุณ ป่วยตั้งแต่ในจอลามออกมานอกจอเลยล่ะคะเนี่ย
เจอ แบบนี้มันเจ็บจุงเบย
คุณผู้ชมค่ะเมื่อเห็นว่านักแสดงของตัวเองไม่ค่อยสบาย ผู้จัดอย่างแอนทองประสมก็ไม่นิ่งเฉย
ชมันอยากได้เป็นหมอนวดให้แม่บ้านที่วิ่งให้อยู่ตอนนี้เอาว่าได้ก็เป็นหมอสปานะ เหมือนแบบพวกหมอไทยจับเส้นนวดสปาเอาอย่างนั้นเนาะ
ได้พี่
ได้เนี่ยเดี๋ยวถ้าพลอยจะเอาแบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้แม่บ้านพี่ไปติดต่อสปาข้าง
พลอยเสร็จงานก็ยังไม่กลับบ้านก็ได้เขานวดต่อ
ได้เดี๋ยวหาให้
ถึงกับเดลิเวอรี่หมอนวดมาให้ถึงที่เลย นี่ถ้าแอนนวดเองได้คงอาสานวดให้เขาไปแล้วใช่ไหมคะ แอน คุณผู้ชมคะแม้ว่าคอจะเจ็บแต่ด้วยสปิริตนักแสดงเต็มร้อยพลอยนั้นจึงไม่หวั่นกับฉากที่จะถ่ายต่อไปซึ่งเป็นฉากที่ต้องมีการเชือดเฉือนอารมณ์และก็โวยวายขว้างปาข้าวของกันชุลมุนวุ่นวาย
เย็นอีชั่ว
เมียน้อย
ไม่แย่แล้วส่งมาเกิด เพื่อน ชั่ว
ท่าทางอาการจะหนักเจ๊ว่าพักก่อนไหมคะพลอย
ไม่ตบมันจะดีวะไม่ตบมันจะดีวะ
คุณพระช่วย ลักษณะนี้เรียกว่าคอเจ็บไม่กลัวให้กลัวไม่ได้ตบมากกว่าใช่ไหมคะเนี่ย
ตบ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 ต
คุณผู้ชมคะและแล้วเวลาของฉากการปะทะกันก็มาถึง ซึ่งเจนั้นขออนุญาตออกตัวแทนพลอยก่อนเลยว่าพลอยอาจจะเล่นได้ไม่เต็มที่สักเท่าไหร่เนื่องจากต้อง save คอตัวเองไว้ไม่ให้ได้รับบาดเจ็บไปมากกว่านี้
และที่สำคัญนะ เขาเลือกฉันให้เป็นแม่ของลูกของเขา
นี่แก อีชั่วใจแล้วไม่ใช่เอาไปอย่างนี้ไม่ใช่อีแล้วเอามันลงไปเอามันลงไป แกอีแม่ชั่วอีสารเลวเอามันลงไป ไปเลยค่ะฉันจะฆ่ามันไปจ้ะขอแล้ว
คุณพระช่วย นี่เล่นไม่เต็มที่แล้วล่ะคะ แล้วถ้าแบบที่เล่นเต็มที่ จะไม่ถึงขั้นโรงพยาบาลแตกเหรอคะพลอย
ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ให้มันหักเลยดีกว่า ถึงที่จะเจ็บก็ยอม
เจ็บป่ะพ่อนะ